สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ผมกะสิพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามต่อนะครับกับศาลตายายนะครับ เป็นศาลซึ่งเป็นรูปปั้นที่เพิ่นแกะสลักทั้งตาทั้งยายนะครับ เพิ่นมีชื่อว่าตาสะเมายายปลังนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเคยมาขออยู่สองงวดนะครับ งวดแรกเข้านะครับ แต่ว่างวดที่สองบ่เข้านะครับท่านผู้ชม แล้วก็ผมก็เว้นมางวดหนึ่งนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับ ที่ผมจะมาขอนะครับ เดี๋ยวเฮามาตามต่อขอโชคลาภกับศาลตายายนะครับ ตาสะเมายายปลังนะครับ ในงวดของวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2566 นะครับท่านผู้ชมนะ มาครั้งนี้ก็ยังมีความหวังว่าศาลตายายตาสะเมายายปลังนี่เพิ่นจะให้โชคเฮานะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเฮาไปขอกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ ศาลเพิ่นมี เป็นศาลที่สวยงามนะครับท่านผู้ชม เบิ่ง เพิ่นสร้างศาลได้สวยงามอีหลีครับ สีสันสดใสนะครับ แล้วก็เป็นศาลตายายนะครับ ซึ่งแกะสลักด้วยไม้นะครับท่านผู้ชมนะครับ มาขอครั้งนี้ก็อยากให้ศาลตายายนี่ ตาสะเมายายปลังนี่ มอบโชคลาภให้เฮานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวมาจุดธูปเทียนกราบไหว้แล้วก็ขอโชคลาภไปพร้อมๆ กันนะครับท่านผู้ชมนะครับ กับตาสะเมายายปลังนะครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ต่อหน้านะครับศาลตายายนะครับ ซึ่งเพิ่นมีชื่อว่าตาสะเมายายปลังนะครับ ซึ่งมาครั้งนี้ผมก็มาขอโชคลาภนะครับ เป็นงวดที่สามนะครับ หลังจากผมขอมาสองงวดแล้ว เพิ่นให้โชคมางวดหนึ่งนะครับ งวดที่ก่อนหน้านั้นเพิ่นบ่ให้เข้านะครับ งวดนี้ผมมาขอเป็นครั้งที่สามนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าการมาขอโชคลาภครั้งที่สามนี่เพิ่นจะให้โชคบ่ครับท่านผู้ชมนะครับ ไปท่านผู้ชม เฮามาจุดธูปเทียนถวายน้ำเปล่าน้ำแดงนะครับ เพื่อบอกกล่าวศาลตายายกันครับ สาธุเด้อ ตายายสะเมายายปลังเอ้ย ลูกหลานก็กลับมาหาอีก มาเที่ยวนี้ก็ขอให้ได้โชคลาภกลับไปฝาก FC นะครับท่านผู้ชม ตาสะเมายายปังนี่ที่ผมมาขอครั้งแรกนะครับ เพิ่นให้เข้าเลยนะครับ เป็น 17 นี่แหละ เพิ่นให้ทางเลขธูปนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ผมจะมาขอสองอย่างนะครับ เป็นเลขธูปกับเซียมซีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าตาสะเมายายปังนี่เพิ่นจะให้โชคเฮาบ่ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจุดเทียนนะครับ นะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม มาอธิษฐานบอกกล่าวกับศาลตายายตาสะเมายายปังไปพร้อมๆ กันนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กราบสาธุเด้อ ศาลตายายตาสะเมายายปรัง มื้อนี้ลูกหลานก็ได้แวะเวียนกลับมาหาตายายอีกรอบหนึ่ง มาครั้งนี้ก็เป็นตัวแทนของ FC และท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน ที่รับชมคลิปศาลตายายตาสะเมายายปัง มื้อนี้ลูกหลานตั้งใจมาขอโชคลาภไปฝาก FC ทุกๆ ท่านเลยที่รับชมคลิปนี้ มื้อนี้ลูกหลานจะมาขอโชคทางเลขธูปกับเซียมซี หากมีบุญจริงๆ ขอให้ตายายตาสะเมายายปังเนี่ยมอบโชคลาภเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดของวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2566 ขอ 3 ตัวตรงๆ หรือ 2 ตัวก็ได้ แล้วแต่ตายายจะเมตตาในงวดที่จะถึงนี้ ขอให้เข้าตรงๆ เต็มๆ เด้อ สาธุ นะครับท่านผู้ชม ผมก็สิเสี่ยงทายนะครับ หยิบเลขธูปนะครับ เพื่อมาจุดขอโชคลาภกับตาสะเมายายปรังนะครับ นะครับ นะครับ ได้ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับท่านผู้ชม ช่วงที่รอเลขธูปผมกะสิเขย่าเซียมซีนะครับ เพื่อขอโชคลาภกับตาสะเมายายปรังนะครับ เขย่าออกง่ายนะครับท่านผู้ชม ไม้แรกนะครับ ได้หมายเลข 2 ครับ หมายเลข 2 ครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่ 2 ไม้ที่ 2 นะครับท่านผู้ชม ได้หมายเลข 9 ครับ หมายเลข 9 29 นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่ 3 กันครับ ออกง่ายนะครับท่านผู้ชม ไม้ที่ 3 ในหมายเลข 4 ครับ 294 นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะครับ ในงวด 1 มิถุนายน ปี 2566 นะครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ตั้งความหวังนะครับ มาขอโชคลาภกับตาสะเมายายปรังในงวดของวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2566 นะครับ ก็จั่งใดก็ยังมีความหวังนะครับ เห็นรูปปั้นตากับยายแล้ว ตาสะเมายายปรังนี่ รู้สึกมีความหวังนะครับ ว่าเพิ่นจะให้โชคเฮาในงวดนี้นะครับ นะครับ ขอสามตัวก็ได้ สองตัวก็ได้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวไปดูเลขธูปกันครับ ว่าตาสะเมายายปรังงวดนี้เพิ่นจะให้ตัวใดครับ นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เลขธูปก็ไหม้ไปตัวหนึ่งแล้วครับ ชัดเจนนะครับ หมายเลข 3 ครับ นะครับ งวดที่เพิ่นให้เข้า ที่ผมมาถ่ายคลิปอยู่ศาลตายายตาสะเมายายปรังนี่ เพิ่นให้ทางเลขธูปนะครับ งวดนั้นนะครับ งวดนี้เลขธูปไหม้ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ได้หมายเลข 3 ครับท่านผู้ชม หมายเลข 3 นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่ 2 ที่ 3 กันครับ ว่าตาสะเมายายปรังงวดนี้ เพิ่นจะให้เข้าตรงๆ ปังๆ บ่ครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เลขธูปก็ไหม้ไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับ ตัวที่ 2 ก็เริ่มจะโผล่แล้วครับท่านผู้ชม นะครับ ตัวแรกได้เป็นหมายเลข 3 นะครับท่านผู้ชม นะครับ คล้ายๆ บ่ฮู้ว่าเป็นตัวใดนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตัวที่ 2 ก็เริ่มไหม้ไปเรื่อยๆ แล้วครับท่านผู้ชม นะครับ ตากับยายเอ้ย มาครั้งนี้ก็ขอให้สมหวังดังใจปรารถนาเด้อ เข้าอีกเด้อ เลขธูปขอให้มาตรงๆ เต็มๆ หรือเซียมซีก็ได้ แล้วแต่ตากับยายจะสงสารเมตตา เพื่อให้เอฟซีทุกๆ ท่าน เพิ่นได้มีโชคมีลาภกับตากับยายนะครับ จั่งใดก็ขอโชคกับตากับยายเด้องวดนี้ ให้มาตรงๆ เต็มๆ นะครับ เลขธูปตัวที่ 2 นะครับ ไหม้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ น่าจะเป็นเลข 3 นะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้มาเป็น 33 แล้วครับท่านผู้ชมนะครับ 33 เดี๋ยวมาลุ้นตัวสุดท้ายกันครับว่าเลขธูปจะได้ตัวใดครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ได้ออกมาเป็น 33 แล้วครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เลขธูปตัวที่ 3 นะครับ ก็เริ่มไหม้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า 2 ตัวแรกได้มาเป็น 33 นะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้มาเป็น 33 นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่ 3 กันครับว่าจะได้ตัวใดนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ไหม้ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เริ่มโผล่ให้เห็นแล้วครับท่านผู้ชม เริ่มโผล่ให้เห็นแล้วครับ นะครับท่านผู้ชม ไหม้อีกจักหน่อยก็สิหมดแล้วครับ แต่ว่าก็เป็นคล้ายๆเลข 1 นะครับท่านผู้ชมนะครับ 33 แล้วครับ ตัวที่ 3 บ่ฮู้ว่าจะเป็นตัวใดนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามีเค้าโครงคล้ายๆแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็ขอให้เป็นไหม้หมดดีกว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพื่อความชัดเจน นะครับ อีกนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม ไหม้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะครับ เลขธูปมาจุดนะครับ ขอโชคลาภกับศาลตายายนะครับ ตาสะเมายายปรังนะครับ ในงวดของวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2566 นะครับ จุดได้มื้อนี้ค่อนข้างชัดเจนมากๆ นะครับ ได้ 331 นะครับ 331 ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้ ได้รับโชคใหญ่ไปเต็มๆ นะครับ ในงวด 1 มิถุนายน ปี 2566 นะครับ 331 นะครับ เดี๋ยวมาลาศาลตายายกันครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาตามต่อนะครับ ขอโชคลาภให้แล้วกับศาลตายายนะครับ ตาสะเมายายปรังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดของวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2566 นะครับ มื้อนี้ตั้งใจมาขอนะครับ เพื่อท่านผู้ชมนะครับ สิได้ไปนำไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สิได้มีโชคลาภ ได้มีเงินมีทองไปใช้หนี้ใช้สินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ทางช่องอำพล Channel นะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม พี่มาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์ พ่อทองแหล่คนเดิม และป้าติ๊บ Channel นะครับ ต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ